สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ Channel นะคะ
วันนี้มี่จะเข้าครัวมาทำอาหารอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือข้าวต้มไข่นะคะ แล้วก็ไก่อบค่ะ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะ ตามไปค่ะ
ก่อนอื่นเราทำการต้มข้าวกันก่อนนะคะ ผัดกระเทียมค่ะ หัวหอมค่ะ ใส่ผักชีลงไปผัดด้วยกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วเติมทุกอย่างลงไปในหม้อค่ะ คนเข้าด้วยกันนะคะ เติมแครอทหั่นค่ะ คนเข้าด้วยกันเลยนะคะ พอเริ่มสุกได้ที่แล้วเราเติมรสดีค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวด้วยนะคะ เติมพริกไทยดำค่ะ น้ำปลานิดนึงพอนะคะ ไข่ฟองหนึ่งค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ แต่มี่ชอบไข่นิดเดียวค่ะ บีบมะนาวตัดรสหวานนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วคนค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ต่อด้วยเมนูที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำหมักนะคะ เติมซีอิ๊วดำค่ะ ต่อด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ใส่น้ำผึ้งนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ใส่พริกไทยดำค่ะ รสดีนิดนึงนะคะ ช้อนเดียวพอค่ะ แล้วก็คนเข้าด้วยกันนะคะ ใส่น้ำมัน olive oil นิดนึงค่ะ แล้วก็คนอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมกระเทียมหมักไก่กันก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำน้ำหมักมาหมักเลยค่ะ หมักเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการห่อฟอยล์แล้วก็เพื่อที่จะแช่ตู้เย็นนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วเรา1ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนำออกมาอบได้เลยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็กลับด้านนะคะ เพื่อที่จะให้สุกได้ทั่วค่ะ นำกลับเข้าไปอบใหม่อีกครั้งประมาณ15นาทีนะคะ ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ถ้าเราอยากจะใส่น้ำมันเทศหรือว่ามันฝรั่งก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็เติมผักก็ได้ค่ะ มีจะใส่เห็ดนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นในลักษณะนี้นะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ